สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พามาขอโชคลาภอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะมาดูกันเลยว่าโชคลาภปู่จะให้ตัวไหนครับ นี่ปู่พญาเต่านะครับ คือเขาก็ต้องเดี๋ยวอาจารย์ไปพากเสียงเอานะ นี่ครับก็มาพร้อมที่จะขอโชคลาภอีกแล้วครับทุกคน ขอโชคลาภกัน วันที่หนึ่ง โอเค สามตัวทีเดียวเลย นี่ครับ อันนี้กลับหัวด้วยนะครับนี่นะ กลับหัวก็ได้นะครับ สองตัวสองตัว อะไรไม่ได้มา